ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์พูดได้เลยนะครับว่าเมียห้ามแล้วทำไมไม่ฟังนะครับหนุ่มหัวร้อนคนหนึ่งเข้าใจได้นะครับว่าเป็นคนเลือดร้อนแล้วก็ไปมีปัญหาขับรถปาดหน้ากับคู่กรณี
ค่ะ
เราไม่รู้หรอกครับว่าใครถูกใครผิดแต่สุดท้ายไปเปิดศึกใส่กันที่หน้าคอนโดย่านพระราม 2มีคนตายสิครับคนหนึ่งก็ตายไปแล้วเสียทั้งชีวิตนะครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นไงล่ะฮะมีโอกาสติดคุกสูงเลยครับลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมนำเรียนกับคุณผู้ชมไปจริงๆนะครับว่าสาระของเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากขับรถปาดหน้ากัน แล้วหลังจากนั้นก็ไล่ทำร้ายกันตั้งแต่ย่านเอกชัยจนมาถึงจุดเกิดเหตุย่านคอนโดแห่งหนึ่งบนถนนพระราม 2 ซอย 54 นะครับจนเป็นเหตุทำให้นายอภิวิทย์เชิงเพาะพาณิชย์อายุ 23 ปีถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับส่วนคนร้ายก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาว หลังจากนั้นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปได้คลิปวิดีโอเป็นหลักฐานจากคนที่เห็นเหตุการณ์ เห็นจากคลิปเลยนะครับว่าผู้ตายเนี่ยจะโต้เถียงกับมือมีดแล้วก็ภรรยาของมือมีด ก่อนที่จะเดินไปยังที่รถแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่คอนโดแต่คนเจ็บเนี่ยเดินไม่ถึงแล้วก็ล้มลงจมกองเลือดหลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือนำขึ้นรถจักรยานยนต์ไปส่งที่โรงพยาบาลนครธนแต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตไปซะก่อนครับ
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเข้า ปล่อยเขาเราอย่าไป
นายอ้ำอายุ 35 ปีนะครับบอกว่าถ่ายคลิปดังกล่าวเป็นช่วงท้ายของเหตุการณ์แล้วนะครับเป็นจังหวะที่คนตายเดินไปที่รถจักรยานยนต์ของตนเองแล้วก็จะขี่รถกลับเพื่อเข้าคอนโดช่วงนั้นไม่รู้ว่าคนเจ็บเนี่ยถูกแทงต่อมาเห็นคนเจ็บมีเลือดพุ่งออกมาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะครับแต่ไม่ทันจริงๆครับ
ท้ายที่คลิปน้องเขาเดินมาที่รถ
อืม
แล้วจังหวะที่ผมปิดคลิปปุ๊บผมจะเดินมาถ่ายทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุ
ครับ
แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาโดนแทง
อ๋อ
ว่าคนที่ก่อเหตุโดนแทง คนตายใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจะเดินมาถ่ายทะเบียนเสร็จแล้ว เขาขับรถไปก่อน
ครับ
แล้วน้องเขาเดินกลับมาพอดีแล้วเขาเดินมาที่ทางเท้าตรงทางเข้าคอนโดแล้วเลือดเขาพุ่งเลย ขับรถตามผู้ก่อเหตุไปเพราะเห็นน้องเขาโดนแทงแล้ว
แล้วพี่ตามไปทันไหม
ไม่ทันครับ
เขามุ่งหน้าไปทางไหน
ผมตามไปสองคันคือตามไม่ทันเลย
เขามุ่งหน้าไปทางไหนไปทางนู้น
ไปทางนู้นแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงแต่ผมมาตรงไป
เบื้องต้นที่เราได้ยินเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ผู้ตายครับ
อืม
ปา
ขับรถปาดหน้า
ดหน้ากันมาตั้งแต่บางบอนหนึ่ง
ขณะที่นายกิติศักดิ์ธาตุลมอายุ 35 ปีบอกนะคะว่าช่วงเกิดเหตุเห็นทั้งสองฝ่ายเนี่ยชกต่อยกันกลางถนนคิดว่าไม่มีอะไรเพราะไม่เห็นอาวุธค่ะได้ยินแต่เสียงแฟนของมือมีดที่มาด้วยกันตะโกนบอกอย่าแทงอย่าแทงหลังจากนั้นแยกย้ายกันไปปรากฏว่าคนตายเดินไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้แล้วก็เดินกลับเข้าคอนโดที่พักนะคะ หลังจากนั้นล้มลงหมดสติพวกตนก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยพอไปดูพบว่าผู้ตายไอเป็นเลือดค่ะถอดเสื้อคลุมที่คนตายใส่อยู่ออกเพื่อดูบาดแผลก็พบว่าถูกแทงที่ใต้ราวนมด้านซ้าย1แผลค่ะ
ผมว่าทีนี้น้องมันมามันน่าจะมีเรื่องกันมาแล้วทะเลาะแล้วมัน ต่อยกันอยู่บนกลางถนนพี่ แล้วทีเนี้ยผมก็มองดูว่า เขาอ่ะจะเป็นยังไงเพราะว่าผมก็มองดูเขาแล้วว่า น้องเขาอ่ะว่าไม่มีอาวุธก็มองดูทีแรกก็จะไม่มีอะไรพอนี้แฟนเขาบอกว่า อย่าแทงอย่าแทงพอทีนี้น้องเขาแทงเสร็จเขาก็ขับรถหนี ผมก็คิดว่าน้องเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้องเขาก็จะเดินเข้าคอนโดไงครับ พอนี้น้องเขาไปล้มตรงนั้นพวกผมก็นั่งกินข้าวก็วิ่งลงไปช่วยกัน เลือดเขาไอออกเป็นเลือดแล้วจะออกจมูกผมก็บอกวิ่งไปถอดเสื้อแขนยาวพวกอะไรหมดพี่คือก็ต้องดูว่ามันโดนจุดไหนไงพอมันโดนใต้ราวนมปุ๊บมันอันตรายไงพี่เราก็ให้พี่เขาเป็นหมอให้กดเลือดเอาไว้
เขาโดนกี่แผลครับพี่
แผลเดียวพี่
แผลเดียว
คือใต้ราวนมเลย ถนน
ทางด้านนางสาวบันทิตาปราดนครเขตอายุ 32 ปีเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องชายทำงานอยู่อู่รถส่วนคนที่ทำร้ายน้องยืนยันไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันไปกันมาตั้งแต่ซอยบางบอน 1แล้วค่ะ
เขาขับรถปาดหน้ากันไปกันมาตั้งแต่บางบอนหนึ่งเลยมาจอดกันหน้าคอนโดอีทหนึ่งแล้วก็มีผัวเมียคู่หนึ่ง ขับรถ PCX มั้งแล้วก็น้องหนูก็ใส่หมวกกันน็อกคนที่ว่าตายอะค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่ามีปากเสียงต่อยกันแต่ว่าไอ้ภาพที่ว่าแทงอะยังคือในกล้องอะไม่มีแต่น้องหนูเดินไปแล้วแล้วก็ซุดล้มลงไปเลยก็น่าจะโดนแทงแล้วก็เหมือนกับยังมีสติ เขาน่าจะมีอาวุธแต่แล้วน้องหนูก็พยายามเดินหนีแล้วในกล้องนะเหมือนเดินออกห่างแล้วอ่ะผู้ชายก็ยังจะเดินตามแล้วก็กล้องก็ตัดไปแต่ว่าตอนนี้ก็ขอกล้องในนิติคอนโด
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสืบสวนสน.ท่าข้ามนำกำลังออกติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างกระชั้นชิดจนกระทั่งนายเจนรงค์โชติช่วงหรือว่าบาสอายุ 24 ปีเป็นพนักงานติดรถส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะทนแรงกดดันจากตำรวจไม่ไหวเข้ามอบตัวในที่สุดค่ะสอบสวนในบาสผู้ก่อเหตุยอมรับนะคะว่าเป็นเพราะอารมณ์ฉุนเฉียวและขาดสติอ้างว่าช่วงเกิดเหตุถูกผู้ตายชกต่อยก่อนหลังจากนั้นถูกผู้ตายปาดหน้าแถวแถวซอยเอกชัย 50 นะคะแล้วขี่รถจักรยานยนต์หนีตนก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามผู้ตายมาจนถึงคอนโดที่เกิดเหตุค่ะ
หลังจากนั้นจอดรถแล้วก็พกมีดลงไปอ้างว่าเพื่อป้องกันตัวนะครับแต่โดนผู้ตายเนี่ยทำร้ายร่างกายก่อนก็เลยตะลุมบอลกันนะครับยืนยันว่าที่แทงนั้นทำเพื่อป้องกันตัวหลังจากเกิดเหตุนายบาสได้พาแฟนสาวนะครับขี่รถจักรยานยนต์ไปห้องเช่าที่ซอยพระราม 2 20 แล้วก็ตัดสินใจมอบตัวในตอนสายเพราะสำนึกผิดนะครับในสิ่งที่ทำลงไปตั้งใจไม่ต้องการให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นขอโทษกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตส่วนอาวุธมีดนายบาสอ้างนะครับว่าเนื่องจากพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาต้องการใช้ป้องกันตัวเพราะขับรถตอนกลางคืนบ่อยครับ
ผมก็ขอโทษ ครอบครัวผู้ตายผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าผมก็ป้องกันตัวของผม ผมก็เสียใจด้วยครับผมขอโทษ
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายบาสนะครับฆ่าคนตายโดยเจตนาก็คือข้ออ้างว่าป้องกันตัวเนี่ยฟังไม่ขึ้นนะครับส่วนที่โรงพยาบาลศิริราชวันนี้นักข่าวไปเฝ้ารอญาติที่จะมารับศพของนายอภิวิทย์ผู้เสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับยังไม่มีญาติมารับศพปรากฏว่านักข่าวไปทราบครับว่าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่เมืองนอกเดินทางกลับมาไม่ได้นะครับมีความจำเป็นต้องฝากร่างผู้เสียชีวิตเอาไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชก่อนจนกว่าคุณแม่จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยครับ
ค่ะ